สวัสดีครับก็ วันนี้เย็นยามดึกมาตะลุยร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแฟนแบงคอก ชื่อร้านอนงก๋วยเตี๋ยวเรือ เดี๋ยว
เล่าให้ฟังหนูเลยครับ
คุยกับเจ้าของร้านหน่อยแฟนแบงคอกตัวยงสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ แนะนำตัว
พี่ที่ชื่ออะไรครับ
เอ่อชื่อโอนะครับผม
เอ่อพี่รู้จักแบงคอก united ได้ไง
เอ่อตั้งแต่ทีมมองเทพแล้วฮะเด็กมองเทพเก่าครับผม
อ๋อแล้วแล้ว พี่พี่วันนี้วันนี้พี่พี่ไปเชียร์ด้วยไหม
คิดว่าไปครับผม
อ๋อนี่โดดร้านเลย
ใช่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
งานการไม่ทำแล้ว
ใช่ฮะโดดไปเลยเดี๋ยวโดดไปเลยนั่งมอเตอร์ไซค์วินไปทันที
ของแม่ เออของแม่ไปแล้วโห ใจจริงใจจริงโปรโมชั่นที่ร้านนี่หว่าเดี๋ยวโปรโมทเลยโปรโมทลงเว็บ
ก็ถ้าเด็ก BUFC มากินนะครับ เดี๋ยวผมให้โคลิสฟรีเลยครับผม
อ๋อใส่เสื้อบียูมาโคลิฟรีเลย
ใช่ครับโคลิสฟรีเลย
กูใส่มาทุกวันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะปีหน้าถ้ายังอยู่ทีมยังอยู่เดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมนี้เป็นมุม บี ยูเลย
โอ้ย เดี๋ยวเราตอนนี้ครับเราเจอคนต่างจังหวัดที่เป็นแฟนแบงคอกนะครับเขาก็งงๆเดินเข้ามาแล้วเขาก็มาทักผมนะครับเดี๋ยวเราสัมภาษณ์ก่อนเอาพี่ครับพี่พี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อ
ชื่อชื่อ
ชื่อเย็นครับ มาจากสุพรรณครับ มาเมื่อเช้า
อะไรสุพรรณอ๋อแล้วนี่ทำไมถึงมาดูอ่ะ
อ๋อเห็นเขาบอกว่าไอ้แบงคอกคอกอะไรเนี่ยมันจะตกชั้น ก็เลยมาเชียร์มันหน่อย
อ๋ออยากอยาก
นี่ค่ายค่ายควายไปซ่องตัวเนี่ย เพื่อมาเชียร์วันเนี้ย ออกจากบ้านตีสาม
แล้วนี่ มากรุงเทพได้ตกใจอะไรบ้างครับ
ไม่เคยเห็นไอ้นี่ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนี่ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนี่
เออมันตอนแรกก็ อยากรู้เหมือนกันเพราะว่าเมื่อวานมาแล้วมันไม่มีไอ้อันนี้ใหญ่ๆเนี่ยเมื่อวานมามันไม่มีเลย
เอาล่ะ เขาเรียกอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องถามคนแถวนี้
รอเมื่อวานเมื่อวานไม่มีเลย
เขาบอก เมื่อวานไม่มีว่าไม่ไม่มา
เมื่อวานมาตอนกี่โมง
ประมาณเก้าโมงอะของแถวเขาทำเมื่อคืน
โอ้เก้าโมงไม่ไม่มีแล้ว
เออเนี่ยมึงมาเนี่ยเพิ่งโผล่มาเนี่ย
โอ้นี่บ่ายโมงมีแล้ว
โอ้โหนี่ ตัวจริงตัวจริงแฟนตัวจริงนะครับ
ทาง
อยู่พูดทุก เพื่อน Bangkok United อีกแล้วแต่ว่าไม่ได้มาจากเมืองไทยมาจากต่างประเทศเราสัมภาษณ์ฮัลโหล How are you
อ่า yes
ทำไมคุณถึงมาเชียร์แบงคอก
เพราะว่า ผมเป็นคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพทำไมพูดอย่างนี้
อ่า พอดีพ่อแม่เป็นคนอีสาน
ครับนะครับก็เราก็มาร่วมกันนะครับร่วมกันเชียร์ไปเดินต่อเดี๋ยวเจออีก
ทาง เฮ้ยไม่เอาข้างทุกอันนี้อันนี้อันนี้ไม่เอาออกไม่เอาออกวีไว้ควายเขา
เคียง
โอ้โหเดินมาครับงงเลยเสื้อเขียวทั้งนั้นก่อม็อบหรือเปล่ามีม็อบใหม่ม็อบเสื้อเขียว
Follow follow
เดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์เขาดีกว่านะเดินเข้าไปในกลุ่มเลย โอ้ยตื่นเต้นคนเยอะ ดูนี่ดูนี่เต็มเลยครับโอ้โหอ้าวเดี๋ยวร่วมกลุ่มถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวสัมภาษณ์สมาชิกใหม่ครับมาจากดินแดงตามมานะครับ ก็ไม่ไม่ค่อยได้รู้จักกันเดี๋ยวรู้จักเลยชื่ออะไรครับ
ว่านครับผม
ชื่อว่านมาจากดินแดงเลยว่า
มาจากมินเลยฮะ
มาจากมีนทำไมอยู่มีนแล้วมาเชียร์บียูอ่ะ
กรุงเทพอะครับ
โอ้ยได้ใจได้ใจก็รู้สึกยังไงครับถึงแบบว่าเข้ามาร่วมเป็นเชียร์เนี่ย
รู้สึกว่าเราคนกรุงเทพต้องเชียร์กรุงเทพเขาเชียร์ทีมอื่นมันก็ นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเราใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวเราเราคนกรุงเทพอะเราอยู่กรุงเทพมา
อ๋อแล้วแล้วแล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะถามว่าอะไรว่าลืม เอ่อคิดยังไงกับวันนี้ผลออกมา
ผลออกมายังไงก็สู้เต็มที่ครับผมยังไงเราก็ต้องอยู่รอดครับ
โอ
วันนี้เราอ้ยู่รอดครับผม
ขอบคุณครับ